สวัสดีทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนะ วันนี้เราจะมาสอน แต่งตัวสูท Robux กันนะคะทุกคน อย่างแรกเลยทุกคนกดมาที่ปุ่มตรงกลางอันนี้แล้วก็กดมาที่อันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะบอกนะ นี่เลยนะคะ กดมาที่อันนี้เลยนะคะนี่ เราสอนอย่างละเอียดเลยนะคะ แบบนี้เนาะ อย่างแรกเลยให้ทุกคนไปที่ Head and Body นะคะ นี่เลยนะทุกคน อย่างแรกเลยมันจะเป็นหน้า ปลอมก่อนนะคะทุกคน หน้าปลอมเนี่ยจะเอาเป็นตัวไหนนี้มา เอาเป็นตัวงามๆก็แล้วกันนะ นี่แหละนะคะ เราจะเป็นเอาหน้านี้นะคะ มันเสีย Robux แล้วนะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้เรารับฟรีไปแล้วนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมา ทุกคนอย่าเฝ้าไปเอาก่อนนะคะ อันนี้มันหมดเขตไปแล้วค่ะ ทรงผมทวงทไว้เนี่ยค่ะ เอาสีผิวตามเราได้เลยนะคะ แบบนี้เลยเนาะ มาที่ต่อไปหน้าค่ะ น่าจะเป็นเอาหน้านี้นะคะทุกคน อืม ลำโตก็ จะเอาเป็นแบบนี้นะคะ พี่ขอตัดคลิปก่อนนะคะทุกคน คลิปมันอาจจะ นี่เลยนะคะทุกคน อันนี้ขามันเป็นขาใหญ่นะคะทุกคน ให้ทุกคนกดมาที่อันนี้เลยนะคะ แบบนี้เนาะ ให้ตัวเตี้ยซัมนี่ค่ะทุกคน แล้วก็เอานี่ลงมาได้เลยนะคะ แล้วก็ เอารีบๆอีกนึงนะคะทุกคน แบบนี้นะคะ แล้วมันจะได้รูปร่างแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนขาก่อนนะคะ ขา เลยนะคะทุกคน เราเลือกขาเสร็จแล้วนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ให้ทุกคนไปที่ ชุดเสื้อผ้านะคะ นี่เลยนะฮะ ให้ทุกคนใส่เสื้ออันนี้เลยนะฮะ นี่เลยนะ ส่งไม่ต้องใส่ค่ะ กดมาที่อันนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยเนาะ กดที่อันนี้เลยนะคะ นี่เลยนะฮะ ให้ทุกคนกดมาที่ตัวนี้นะคะ นี่เลยนะคะ แบบนี้เลยเนาะ แล้วก็แป๊บนึงเนาะ ให้ทุกคนเอาตัวนี้ค่ะ แล้วก็มาที่หมวกก่อนนะคะ เอาออร่านี่ค่ะทุกคน แล้วก็เอาหมวกอันนี้นะคะ นี่เลยนะทุกคน เอาแว่นตาอะไรก็ได้ค่ะ เอาแว่นตาตามเราก็ได้นะคะ นี่เลยนะคะ ใส่คอมันไม่มีค่ะทุกคน เอา เอาตัวนี้นะคะทุกคน อันนี้มันเป็นของฟรี ยู จี ซี Limited นะคะ ทุกคนไม่สามารถรับได้แล้วนะคะ ถ้าใครรับได้ก็ ก็ใส่ค่ะ ใส่กระเป๋ากล่องนมนะคะ ต่อมามันจะเป็นกระเป๋าค่ะ นี่เลยนะคะ จะเป็นไม่ใช่กระเป๋าลิปสติกนะคะทุกคน ลองกระเป๋าตะเวนดู อ่าฮะทุกคนกระเป๋าตะเวนนะคะ แล้วก็กดมาที่อันนี้ค่ะ แบบนี้เลยเนาะ ให้ทุกคนเอาตัวนี้ค่ะ เต้านมนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนได้แล้วนะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะทุกคน คลิป คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย